ว่าท่านไม่เคย อันนี้ท่านก็พูดด้วยนะครับว่าท่านไม่เคยเกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์หรือพนันออนไลน์ใดๆคนที่แอบอ้างหรือคนที่กล่าวหาท่านหรือมีการทำกราฟิก เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ จริงๆผมก็มอนิเตอร์อยู่ผมจะดำเนินคดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าทุกคนยังเห็นว่าเรื่องนี้ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรยังยืนยันเนี่ยนะครับ ก็ให้หยุดการกระทำเถอะนะครับผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบ ต่อชื่อเสียงของท่านยืนยันว่าท่านไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ ก็อย่างที่บอกครับว่าท่านอยู่มาจะสองเดือนแล้ว วันที่แปดที่เก้าเนี่ยก็จะครบสองเดือนแล้วนะครับได้คุยกับท่านก็ สุขภาพโดยรวมท่านดีแล้วท่านพยายามที่จะดูแลตัวเองอย่างดี นะ แต่จากที่คุยนะครับ ก็ดูแล้ว ท่านก็มีความเครียด อยู่มาก็เกือบสองเดือนนะท่านคนที่ไม่เคยมันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าจิตตกก็ยังได้นะครับ ก็เป็นห่วงท่าน จริงๆแล้วท่านก็มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนมีห่วงเป็นห่วงบ้านเมืองแล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองพอสมควรนะครับเพราะช่วงนี้มีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับอาชญากรรมแล้วก็เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เกี่ยวกับการที่ท่านมีความประสงค์ที่อยากจะทำนโยบายปราบปราม เกี่ยวกับสแกมเมอร์แล้วก็กระบวนการอะไรต่างๆอยู่แล้วเนี่ยแต่พอท่านเข้ามาอยู่ข้างในท่านก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับก็มีความเป็นห่วงประชาชนเหมือนเดิม
การตอนนี้คือเรื่องทุนเทาสแกมเมอร์ค่ะ ท่านก็เสียดายโอกาสที่ไม่ได้ออกมาเพื่อทำผลงานหรือว่าช่วยเหลือประเทศชาติ
แน่นอนครับท่านท่านเสียดายโอกาสแล้วก็ท่านก็เป็นห่วง
อืม
วิธีการที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้องอ่ะก็ขอให้ทำงานแบบเอ่อ
อืม
จริงๆจังๆนะครับเอ่อใครที่มีผลประโยชน์หรือใครเป็นอย่างไรก็อย่าว่าลากท่านเข้าไปผมผมก็บอกไว้ก่อนนะครับถ้าพวกท่านไม่มีหลักฐานเนี่ยให้ลบเสียเถอะนะครับแล้วก็ยืนยันนะทนายความเนี่ยท่านไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการหลอกลวงหรือสแกมเมอร์หรือพนันออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถามกรณีคุณเบนสมิธครับ ท่านอยากชี้แจงว่าที่ไปนั่งด้วยอะไรที่มีภาพปรากฏแล้วก็แพร่ระบาดในสื่ออะไร
เอากรณีคุณเบนสมิธเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านเป็นคนรู้จัก แล้วท่านก็ไม่เคยร่วมลงทุนไม่เคยทำอะไรกับคุณเบนสมิธ แล้วก็ให้ไปดูดีๆนะครับคุณเบนเขาลงทุนอะไรที่เมืองไทยไหม ผมเชื่อว่าไม่มีนะครับ แล้วถ้าไม่มีหรือถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องจริงเนี่ย การไปจับแพะชนแกะหรือพยายามโยงหรือให้เป็นประเด็นหรือกระแสใดๆเนี่ยก็อยากให้หลายๆท่านเนี่ยได้ได้ทบทวนนะครับส่วนกรณีของท่านทักษิณเนี่ย รู้จักกับคุณเบนในฐานะที่เป็นเป็นเป็นคนรู้จักกันมีคนที่มีคนอื่นที่แนะนำให้รู้จัก ก็ก็ปกติครับประชาชนคนทั่วไปเนี่ยก็เดินทางมาพบท่านกอดท่านสวัสดีท่านคุยกับท่าน ท่านก็เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นคนที่รู้จักกันทั่วโลก ก็ถ้ารู้จักแล้วท่านก็ต้องคุยนะครับ